สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนวันนี้นำมาเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านกันอีกแล้วนะครับช่วงนี้ที่เป็นกระแสและต้องพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของวัคซีนโควิด -19 นั่นเองครับมีการเผยนะครับว่าจะชะลอการลงทะเบียนหมอพร้อมไปใช้ระบบหน้าด่านของพื้นที่แทนปรับแผนการกระจายวัคซีนใหม่จากเดิมจัดสรรตามโควต้าการจองเป็นการจัดสรรตามสถานการณ์นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 หรือสบคแถลงว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ได้รับการสั่งการจากนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประชุมเรื่องของวัคซีนใน 2 ประเด็นคือเรื่องการลงทะเบียนและแผนการแจกจ่ายวัคซีนโดยได้ปรับแผนการลงทะเบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีนใหม่เพิ่มจากเดิมที่ใช้ระบบหมอพร้อมขณะนี้ขอให้ชะลอการลงทะเบียนด้วยระบบหมอพร้อมไปก่อนซึ่งที่ผ่านมาหมอพร้อมเป็นระบบการลงทะเบียนใน 3 ข้อหลักคือการลงทะเบียนการติดตามการฉีดวัคซีนเข็ม 1 และเข็ม 2 รวมทั้งผลข้างเคียงและการออกใบรับรองการฉีดวัคซีนที่ครบถ้วนตอนนี้ให้หมอพร้อมทำงาน 2 ข้อหลังคือติดตามการฉีดวัคซีนและเรื่องการออกใบรับรองการฉีดวัคซีนส่วนระบบการลงทะเบียนนั้นขอให้มีทางเลือกกับประชาชนเช่นการมีแอปพลิเคชันเฉพาะของจังหวัดอย่างเช่นของจังหวัดภูเก็ตหรือกรุงเทพมหานครซึ่งในวันที่ 27 พฤษภาคมเวลา 12 นาฬิกาก็ได้ขออนุมัตินายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็ได้ขออนุมัตินายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบคแล้วที่จะเปิดการลงทะเบียนเป็นการเริ่มต้นเนื่องจากกรุงเทพมหานครมีประชาชนจำนวนมากก็จะมีระบบของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะหรือที่จังหวัดนนทบุรีก็จะมีระบบของตัวเองถือเป็นหน้าด่านในการลงทะเบียนของประชาชนเป็นการอำนวยความสะดวกไม่เป็นคอขวดเหมือนเช่นเดิมอย่างไรก็ตามผู้ที่ลงทะเบียนกับระบบหมอพร้อมโดยเฉพาะ2กลุ่มหลักคือกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปีและกลุ่มที่เป็น 7 กลุ่มโรคเสี่ยงยังยืนยันว่าได้ลงทะเบียนไปแล้วอยู่ในระบบของหมอพร้อมซึ่งจะได้รับวัคซีนในช่วงเวลาที่เหมาะสมส่วนจะเป็นวันเวลาใดนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนที่นำเข้ามาและก็จะให้เป็นลำดับต้นๆเพราะถือว่าทุกคนให้ความร่วมมือในการแจ้งความประสงค์ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนแต่ทั้งหมดทั่วประเทศข้อมูลก็จะลงมาอยู่ที่ทีมงานของหมอพร้อมทั้งนี้เลขาสมช.นะครับยืนยันว่าทีมงานหมอพร้อมเข้าใจระบบเป็นอย่างดีและการดำเนินการที่ผ่านมาก็เป็นประโยชน์และยังคงดำเนินการอยู่เช่นเดิมเพียงแต่ขยับมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการเก็บข้อมูล ส่วนด่านหน้าคือการรับการลงทะเบียน แต่ละจังหวัดจะเอาโมเดลของกรุงเทพมหานครและนนทบุรี หรือภูเก็ตไปใช้ในพื้นที่ของตัวเองก็ได้ หรือจะเดินไปที่โรงพยาบาลหรือพบกับอสม.ที่อยู่ใกล้บ้านท่าน ก็ยังสามารถใช้ได้ทุกระบบในการเข้ามารับวัคซีนนายแพทย์ทวีสินได้กล่าวเอาไว้ครับโฆษกสบคกล่าวว่าสำหรับแผนการแจกจ่ายวัคซีนนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคนะครับได้สั่งการให้ทางเลขาสมช.ในฐานะผอ.สปก.สบคประชุมร่วมกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขและอธิบดีกรมควบคุมโรคโดยมีการปรับแผนการกระจายวัคซีนใหม่จากเดิมจัดสรรวัคซีนเนี่ยตามโควต้าการจองปรับมาเป็นการจัดสรรให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งจำเป็นต้องมีหลักเกณฑ์อื่นขึ้นมาในเรื่องของการกระจายวัคซีนเช่นการใช้เกณฑ์เรื่องการติดเชื้ออย่างที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับมีการติดเชื้อในกลุ่มคนจำนวน 2,000 กว่ารายก็ต้องมีการจัดสรรโควต้าจัดวัคซีนเพิ่มเพื่อการควบคุมโรคดังนั้นอัตราการติดเชื้อหากมีความรุนแรงรายวันเนี่ยก็จะต้องนำมาคิดคำนวณด้วยนอกจากนี้ยังต้องคิดในแง่ของเศรษฐกิจสังคมท่องเที่ยวที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนซึ่งจะเป็นเกณฑ์ที่จะต้องนำเข้ามาพิจารณาด้วยเช่นกันรวมทั้งกลุ่มเสี่ยงต่างๆเช่นแรงงานในแคมป์ต่างๆจะต้องได้รับวัคซีนกลุ่มเฉพาะขึ้นมาซึ่งเช่นที่กระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มขับรถสาธารณะที่สถานีกลางบางซื่อถือเป็นการปรับเปลี่ยนขณะเดียวกันทางมหาวิทยาลัยก็จะมีการรับผู้แจ้งความจำนงในการฉีดวัคซีนโดยทางกระทรวงอุดมศึกษาก็จะมีการฉีดให้กับกลุ่มเฉพาะถ้าจะมีการเปิดภาคการเรียนขึ้นมาดังนั้นแผนการแจกจ่ายวัคซีนจะถูกปรับใหม่โดยใช้หลายเกณฑ์จึงขอแจ้งให้ประชาชนรับทราบว่าขณะนี้นายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบค.รับทุกข้อเสนอและนำมาสู่การจัดสรรวัคซีนใหม่โดยมอบให้ทางผอ.สปก.สบค.ดูในรายละเอียดและพื้นที่ของแต่ละจังหวัดอยู่ยืนยันว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศและการขับเคลื่อนต่อไปอย่างไรก็ดีนะครับก็ขอแนะนำให้ทุกคนนั้นไปแจ้งความประสงค์เพื่อขอรับวัคซีนเพื่อประเทศไทยเรานั้นจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่แน่นอนว่าจะต้องส่งผลดีกับทุกๆคนทั้งด้านการใช้ชีวิตและเศรษฐกิจและนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะครับในช่วงของเรื่องเล่าข่าวร้อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเวลามีคลิปใหม่ออกมาท่านจะได้รับชมก่อนใคร